โอ้โห กรอบมาก
จะหัก Yada Pazaa สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Yada Pazaa ค่ะ วันนี้ Yada Pazaa จะมารีวิวผลไม้อบกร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 อบค่ะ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 
<laughs> วันนี้เราจะมารีวิวผักผลไม้อบกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันเลยดีกว่าเนาะว่าผลไม้อบกรอบข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
โอเค
ถือว่าอร่อย
ไหนลองสิลูก
โอเค โอ้ยพี่เที่ยงกันเลยนะกัน
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน
โอเค ก่อนนะ เอเลยอ่ะ
ฉีกได้ไหมคะ
เชียร์นะคะเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยนะคะ โอเคค่ะ ให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะว่า
หอม
ข้างในเป็นยังไง
หอมมาก
หอมมากเลยเหรอ
หอมเหมือนที่กินแบบธรรมดาเลยอะ
หรอ ไหนลองดูสิคะว่ามันเป็นยังไง มันมีอะไรบ้าง นี่นะคะ แกะออกมาแล้วข้างในมันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่ถ้วยให้ดูกันชัดๆนะคะ
หา
นี่นะคะ ถ้วยหนึ่งก็จะมีประมาณนี้
กินนี้
อันนี้คืออะไรคะ
มันค่ะ
มันนะคะ
มันจะหัก
<laughs> เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยไหม โอ้โห กรอบมาก เป็นไงคะมัน
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
เยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป มันมีอะไรบ้างคะ มีมัน มีเผือก แล้วก็มีขนุนนะคะ
ฮะ
ขนุน แล้วก็จะมี
กล้วย
กล้วยค่ะ
กล้วย
ไหนลองชิมกล้วยสิคะ
อือหือ
เป็นไงคะ
กินหอมมากกินหอมเหมือน flower เลย
กรอบไหมคะ ไหนลองกัด
อร่อย อุ้ย
<laughs> ระวังฟันหักนะคะ เป็นไงคะกล้วย อร่อย ไหนลองชิม เมื่อกี้ชิมมันแล้วชิมกล้วยแล้ว ต่อไปลองชิมเผือกหน่อยสิคะ เผือกจะเผือกยั่วๆจ้า
แข็งโป๊ะ
<laughs>
เผือกจืดมาก
อ่ะฮะเป็นไงกรอบไหม
กรอบอยู่นะกรอบมากด้วยแต่ว่า จืดจืด
<laughs> โอเคค่ะ
ต่อไป
ต่อไปอะไรคะขนุนนะจ๊ะ
ไม่อยากกินขนุนเลย
ไหนลองชิมซิขนุนน่าจะหวาน อย่าใช้ฟันหน้ากัดมาม่าเสียวฟันแตก โอ้โห
นิ่มมาก
ไหนลองกัดสิคะ
นี่ค่ะ เขาจะหัก
โอ้โห
โอ้โอ กลิ่นมันของจริงมาก
อืม
ไม่หวานอะไรเลยเปรี้ยวเปรี้ยว
เป็นไงคะ ขนุนเนี่ยนะ อือหือกรอบไหมคะ
กรอบค่ะ
เป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
ขนุนเนี่ยเหรอคะเปรี้ยว มาม่าจะลองชิมมั่งนะคะ
เป็นไงคะ
ขนุนไม่ค่อยกรอบ
หนูก็เหมือนกันขนุน
อืมมันก็ออกแบบ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
กินก็เป็นขนุนเลย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
<laughs> มันเป็นไฟเลย
ใช่
สีก็คล้ายๆยูโรลองกิน
คืออะไร อือฮึ
ดูซิว่าจะเป็นรสชาติอะไร
อือฮึ
มันคือกล้วย
ใช่เหรอ
ใช่
มันคือมันฝรั่งแหละ
ใช่แต่ว่าเขาเปลี่ยนสี
อือฮึ
ขอลองกินอีกทีสิ
มันคือมันฝรั่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมันเผือก
กรอบปิ๊ก
<laughs> อื
เสียงดังกรอบปิ๊กปิ๊ก
ม <laughs> โอเคลองแกะอีกถุงไหมคะว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะ
หนูว่า ไม่เหมือนกัน
อืม ว่ามันจะมีแบบเหมือนกันหรือเปล่า
หนูว่าไม่เหมือน
นะคะ
แค่ลายเหมือนกันเฉยๆ
เดี๋ยวลองดูสิคะลูกแกะได้ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
อีก
แกะขอดูหน่อยนะลูก
เหมือนกันอันนี้เหมือนกันอยู่
อืมเหมือนกันเหรอไหนลองเทออกมาสิคะ
โอ้โห
เหมือนกันเลยค่ะน่าจะเหมือนกันหมดแหละเนาะ
แต่ว่า หนูว่าน่าจะไม่ใช่
หมายว่ามันเหมือนกันหมดแล้วค่ะเพราะว่าหน้าตาแบบ
ไม่เหมือนกัน หนูรู้แล้ว
มันก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ มีขนุนกล้วยเผือก มัน
ไม่ต้องชิมเลยค่ะรู้เลยค่ะ
อืม <laughs> อ่ะชิมอีกหน่อยชิมอีกหน่อย
โอ้ my god หนูว่าหนูกินเฟรนช์ฟรายดีกว่าค่ะ
โอเค อื้อหือ
กรอบปิ๊ก
<laughs>
จะกรอบ
พวกนี้อ่ะก็จะเหมาะกับเด็ก หรือใครก็ตามที่ไม่ชอบกินผักผลไม้เนาะเอามาทำเป็นแบบว่า
ทอด
ขนมกินเป็นแบบเหมือนขนมอะเนาะกรอบๆอือฮึก็ดีนะคะ
อร่อย
แต่มันอาจจะแข็งไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ต้องทำให้แข็งก็
นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
ได้
<laughs> โอเคค่ะ
ตอนนี้ Yada Pazaa ขอตัวไปกินอ้ำอ้ำอ้ำก่อนนะคะ
กินอีกไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ Yada Pazaa ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะบ๊ายบาย ขอไปเอ็กท่าก่อนนะคะ
เงี้ยว
Yada Pazaa ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ